พอดีมีนม วางอยู่หน้าห้องโยมแม็ก สองกล่อง จ๋อเล่นซะแล้ว อืม ก็จะเทลงเนี้ยแล้วเขาก็ นั่งกิน นะกินเป็นอันสิ มันอันเดียวกันนะจ๋อ กิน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  เช้าก็จะไปนั่ง เช้าก็จะไปนั่งดูพระจันทร์ดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงบนศาลา บนหลังคาศาลาโอ้ยเอามาหน่อยเดียวมาหน่อยเดียวเดี๋ยวเอาหมดเดี๋ยวเอาหมดเอามากำเดียวพอ นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวมันนี่ ชอบไปถั่วฝักยาวอ่ะ ถั่วฝักยาวชอบเอาหมดเลยอ่ะจะเอาหมดอย่างเดียวเลยอ่ะยังไม่ทันได้กินเลยจะเอาหมดเลย
เก็บเอาไว้มั่ง
ก่อนก่อนพระจะบวชเข้าไปอยู่ในห้องเลยอยู่ใกล้ ทั้งบวชมันก็ไป ทั้งบวชมันก็ไปที่โบสถ์เข้าไป
อืมเขาไม่ยอมเอาเขาโตแล้ว เรากำไว้ทั้งซ้ายทั้งขวา แกเอาแต่เม็ดด้วย
ต้องเอาแบบที่มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วอะเนาะ
เป็นเม็ดแล้วก็มีบ้างไม่ได้เอามา ระแวงหมา
แกะกินในข้างใน
นี่ล่วงมานี่แล้ว เออ
เอาอีกเปล่า
มาตรงมือนั่นน่ะ
กล้วยไม่มี ตลาดนะมันกินแต่เม็ดข้างใน นอกไปกินเลย เดี๋ยวเข้าไปใกล้ไปนะ
แพ้พระอาจารย์เอาไปบุรีรัมย์แล้วจ้ะ
อ๋อ
เนี่ย
เอาเหรอ เอาไว้นี่ตัวลิงกัด
ชื่อโยม พอปล่อยไปแล้วไปแถวหน้ากุฏิก็หันใจไปเลยไม่ต้องเลยไม่กิน ไปที่นู่นมันอาหารเยอะ
แอบก่อน
ไปเอาอะไร อ๋อ
ฮะ
มันรู้ว่ามีอยู่ในกระเป๋า
รู้ว่าอยู่ในกระเป๋า
มันรู้
รู้ว่าอยู่ในกระเป๋า
มันรู้ว่ามีของอยู่ในกระเป๋า มันไม่ไปหรอกมันยังไม่อิ่มหรอก แล้วเรามันอิ่มมันไม่นี่หรอก
<laughs> เอาล้วงเอา อืม เอาถั่วเอาถั่วใส่กระเป๋ารักษาไว้ รู้เห็นล้วง
อย่าดึงมือเลยเห็นไหม ชอบอ่ะเอาให้มันอีกป่ะ เอาอีกป่ะ
หมดแล้ว
มันมันนะนะ
หมดแล้วนะไม่มีแล้ว
จะลง อายุน่าจะเป็นสิบปีแล้ว ฟันจะหมดแล้ว
ไม่มีแล้วหมดแล้วเอาเอาเอา เอาเอาให้ล้วงดูเอาเอาเอา
เอามาให้มันอีกป่ะ
เอามาอีกก็ได้ แหมมี มีเปิดกระเป๋าหาด้วย ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ให้มันเองเลย
นู่นนู่นหลวงพี่เอามาให้นู่นนู่นไปนู่น
ไม่เอา
หาหลวงพี่ไป
ไม่เอา
หาหลวงพี่นึกไป
เออ
อ๋อ ก่อน เดี๋ยวก่อนใจเย็น
อยากกินบ้างไหม
ใส่เป๋าก่อน
ของไม่ชอบ มันชอบมันมัน